ฉันชอบเดินทีละก้าว ทีละก้าว แต่ละก้าว แต่ละก้าวจะนานขนาดไหนก็ได้ แต่ขอให้มั่นคงไว้ก่อน เป้าหมายจะถึงเร็ว ถึงช้า หรืออาจไม่ถึงก็ได้ มันไม่สำคัญเท่ากับว่าฉันได้อะไรบ้างจากการก้าวเดิน แต่ไหนแต่ไรมาแล้วที่ฉันชอบใช้ชีวิตเรื่อยๆ แค่มีความสุขไปแบบวันต่อวัน มีเป้าหมายไว้หลวมๆ แค่พอให้รู้ว่าตัวเองจะไปไหน เป็นความคาดหมายที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ฉันต้องการอะไร จะเป็นผู้กำหนดทุกสิ่ง แค่ไหนแค่นั้น เท่าที่ร่างกายและหัวใจจะพาไปถึง ฉันก็มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อีกนานไหม อีกไกลหรือเปล่า คนอื่นจะเป็นอย่างไร ถึงเมื่อไหร่ก็เรื่องของเขา แต่ฉันน่ะชอบเดินทีละก้าว ทีละก้าว แค่เดินไปเรื่อยๆ เท่าที่ไหวน่ะ หรือถ้าวันหนึ่ง ฉันค้นพบว่า ฉันไม่ได้อยากไปที่นั่นอีกต่อไปแล้ว ฉันก็แค่เปลี่ยนเส้นทาง